มีแต่คนตักเจ้าวันนี้ มีแต่คนตักเจ้าวันนี้ ว่าน้องโอเดตอย่ามางาม น้องโอเดตอย่ามาหน้าฮัก ใส่ผ้าเมืองใส่เสื้อไตใหญ่ เขาก็ว่าขอบคุณเจ้า ขอบคุณที่ชมเจ้าว่าน้องโอเดตหน้าฮักใส่เสื้อไตใหญ่และงามน้องชอบไตใหญ่กะ อ้าวทำไมอ่ะน้องชอบไตใหญ่บ่ได้กะ ถ้าสมมุติน้องมีผัวหรือมีแฟนเป็นไตใหญ่พิษตัวอี้ มาน่าถามเลยอ่ะ คุณจะฮักคุณจะชอบมันเรื่องของคุณสำหรับฉันจะชอบไตใหญ่ ว่าเข้าใจทำไมต้องบูลลี่แบบชาติพันธุ์อย่างอย่าง นี่อย่าง พี่น้องไตใหญ่เปิ้นบ่มีหัวใจกะ พี่น้องไตใหญ่ เปิ้นก็มีหัวใจเปิ้นก็เป็นมนุษย์เปิ้นก็มีชีวิตจิตใจเปิ้นก็มีความเศร้าความสุขความมีฮาเปิ้นก็มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไป แล้วมันเป็นไยโอเดสชอบไตใหญ่มันผิดตัวกาเนี่ยน้องงงมากตอนแรกชมว่าเฮางามเสื้อเฮางาม ทำไมน้องโอเดสต้องใส่เสื้อไตใหญ่มันเรื่องของหนูก็ ทำไมโอเดสต้องใส่เสื้อไตใหญ่ เอ้า ก็หนูใส่ตี้หนูเอาเงินหนูซื้อหนูไม่ได้ไปขอสตางค์ไผ่ซื้อเหรอ เสื้อมันงามอ่ะ และประเด็นที่สองมาถามว่า น้องโอเดส น้องโอเดสเนี่ยมาชอบบ่าวไตใหญ่หรือชอบพี่น้องไตใหญ่มันก็เรื่องส่วนตัวของฉัน ฉันจะฮักจะชอบไปอย่างมันเรื่องส่วนตัวของฉันฉันจะมีแฟน มีผัวหรือมีไผ่เปื้อนฝูงที่เป็นไตใหญ่ก็เรื่องของฉัน ฉันฮักของฉันฉันชอบของฉันมันผิดตัวกะ มาเข้าใจเหมือนกันเนอะ จริงๆแล้วนะการที่คุณมองเหยียด มองเปิ้นต้อยต่ำ มองเปิ้นด้วยบ่มีราคา คุณลืมกึดไปว่าคุณไปบูลลี่ไตใหญ่คุณไปบูลลี่ชาติพันธุ์ประเทศอย่างกระจังนะเจ้าคุณไปบ่ชอบเปิ้นคุณมองเปิ้นต่ำเนี่ย จิตใจที่คุณคิดอะต่ำกว่าสายตาที่คุณมองด้วยซ้ำ คนเรา ชอบบ่เหมือนกันเนาะบางคนมักเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอ่ะ ตัวจะมาเลือกที่ตัวชอบอย่างเดียวมันบ่ได้ ต้องเปิดกว้าง ต้อง มีจิตใต้สำนึกมากกว่านั้นอันนี้จมมือฟังบ่ได้นะเจ้าบ่ได้โคตรเนอะจมมือฟังบ่ได้คือ ทำไมต้องตัดสินแทนโอเดตอะ ว่า โอเดตชอบไทยใหญ่ ไม่ได้กาอย่า ทำไมต้องชอบอย่า ก็ชอบไง กับคำถามที่ว่าทำไมต้องชอบไตใหญ่ทำไมต้องชอบไตใหญ่ก็มันชอบไง ฉันชอบของฉันฉันรักของฉัน มันผิดด้วยหรือ งง ประหลาด แปลกแหวกแนว คืออะไรอย่างอ่ะ ฉันชอบมาตั้งนานแล้ว ไตใหญ่ฉันชอบฉันรักของฉันมาก ลองมีคนไปบูลลี่ลองมีคนไปว่าลองมีคนรังเกียจหรือคนบ่ชอบสิ่งที่เราฮัก เราก็ต้องออกมาปกป้องนะ คุณมองเขาต้อยต่ำคุณมองเขา ด้วยสายตาเหยียดหยามคุณมองด้วยการบูลลี่และใครไปชอบคุณก็บูลลี่ด้วย ใจเธอ สารเลวมาก ใจเธอสารเลวมาก ที่ไปห้ามคนนั้นคนนี้เขาชอบในสิ่งที่เธอไม่ชอบ งง ฉันรักของฉันฉันชอบของฉันฉันชอบไทยใหญ่ ฉันชอบพี่น้องไต ฉันรักคนรัฐฉาน เพราะเปิ้นเป็นมนุษย์และเป็นคนน่าฮักตัววัฒนธรรมเปิ้นใกล้เคียงกับคนเมืองวัฒนธรรม วิถีชีวิตจารีตประเพณีเปิ้นใกล้เคียงกับ บ้านเฮา สรุปแล้วขอบอกไว้ตรงนี้เลยโอเดต ชอบและก็ฮักพี่น้องไตใหญ่เจ้า สวัสดีเจ้า